สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ ช่อง YouTube นะครับสอพัฒนา Channel นะครับ ก็วันนี้ก็ ถือโอกาสนะครับ มาสำรวจแปลงนาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ยังอยู่ที่แปลงนา อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งที่ ทำได้ทั้งนาปีทั้งนาปรังนะครับ ก็ง่ายๆก็คือฝั่งที่มีชลชลประทานนะครับผ่านนะครับ ก็ เดี๋ยวพามาสำรวจนะครับ หลังจากที่น้ำก็เริ่มลดลงนะครับ ก็ได้ผลกระทบจากพายุโมลาเบนะครับ ที่ผ่านพ้นไปนะครับ ก็ทำให้ต้นข้าวล้มครับ นี่ครับผม เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ชมนะครับนี่ ล้มหมดทั้งแปลงนะครับ ไม่ว่าของเจ้าไหนนะครับ ทุกเจ้านะครับล้มกันหมดเลยนะครับ นี่ครับสภาพนะครับ แต่ก็ยังมีชูคอขึ้นมาได้นะครับ นี่ครับน้ำครับ ก็เริ่มลดลงแล้วนะครับ นี่ครับ แปลงข้างๆก็ล้มหมดเลยนะครับ ไม่มีนะครับว่าเจ้าไหนจะไม่ล้มนะครับ นี่ครับ ผลกระทบจากพายุโมลาเบนะครับ นี่ ตอนนี้ผมยืนยืนอยู่ฝั่ง ทิศใต้นะครับ ก็มาดูฝั่งทิศใต้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปชมฝั่งทิศเหนือนะครับโน่นครับฝั่งโน้นนะครับ ค่อยไปชมนะครับ สภาพของต้นข้าวตอนนี้นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็ล้มนะครับ ล้มระเนระนาดเลยนะครับ นี่ครับสภาพนะครับ ก็ออกรวงหมดแล้วนะครับออกรวงหมดทุกต้นแล้วนะครับก็ ก็รอแต่น้ำลดนะครับ รอน้ำลดก็จะได้ทำการเก็บเกี่ยวต่อไปนะครับ ก็คาดว่า ประมาณอาทิตย์กว่าๆนะครับก็น่าจะได้เก็บเกี่ยวนะครับ ก็นี่ครับ นี่ครับน้ำยังไม่ลดเลยนะครับ ยังไม่แห้งนะครับก็ยัง แต่ก็ลดลดกว่าเดิมเยอะนะครับ เพราะว่าวันก่อนผมมานี่ยังท่วมท่วมต้นข้าวเลยนะครับตอนนี้ก็ลดลงเยอะแล้วนะครับ ก็ต้องรอให้น้ำลดก่อนนะครับถึงจะ ทำการเก็บเกี่ยวได้นะครับ ตอนนี้ผมก็เปิดระบายออกแล้วนะครับก็ เป็นอาทิตย์แล้วครับกว่าจะแห้งนะครับ เพราะว่านา นาตรงนี้เป็นนาลุ่มนะครับ เป็นนาลุ่มนะครับ ก็ทำได้ทั้งนาปีทั้งนาปรังนะครับ ก็เสร็จจาก นาปีเสร็จก็ ก็จะลงนาปรังต่อเลยนะครับ นี่ครับสภาพนะครับ นี่ครับพาเพื่อนๆมาชมแปลงข้างเคียงนะครับ นี่ครับ ข้าวดีดข้าวเด้งนะครับ ข้าวย่านกนะครับเต็มเลยนะครับ ขาวทั้งแปลงเลยนะครับดูครับ นี่ แต่ข้าวมีนะครับ ข้าวก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ ข้าวดีดข้าวเด้งก็จะอยู่ด้านบนนะครับ พวกข้าวย่านกนะครับ นี่ครับ ของผมก็มีบ้างนะครับแต่ก็ มีไม่เยอะนะครับ แต่เจ้านี้นะครับเต็มเลยนะครับเจ้านี้ เต็มแปลงเลยนะครับ นี่แหละครับเป็นปัญหาหลักของชาวนานะครับ ก็ ข้าวดีดข้าวเด้งนี่แหละครับ ก็ถ้าเอาไปขายก็ ถูกตัดราคานะครับ บางเจ้าเขาก็ไม่เอานะครับเพราะว่ามีปนเยอะนะครับปนข้าวดีดข้าวแดงเยอะนะครับ เขาก็ไม่เอานะครับก็ ต้องเอาไว้ทานเองนะครับ เพราะว่าขายไม่ได้นะครับ แล้วก็บางครั้งต้นข้าวก็จมน้ำนะครับ กว่าจะเก็บเกี่ยวได้ก็ เน่านะครับ ครับเดี๋ยวพาไปชมฝั่งด้านเหนือนะครับนี่ครับ ด้านเหนือจะไม่ค่อยมีนะครับข้าวดีดข้าวแดงนะครับ เดี๋ยวพาไปชมครับ ครับตอนนี้ผมก็มายืนอยู่ฝั่งทิศเหนือแล้วนะครับ เมื่อตะกี้ก็อยู่ฝั่งโน้นนะครับโน้นครับ ฝั่งทิศใต้นะครับ ก็เปลี่ยนมาดูฝั่งทิศเหนือบ้างนะครับ นี่ครับ ถึงแม้ว่าข้าวจะล้มนะครับแต่ก็ยังชูคอขึ้นมาได้นะครับ นี่ นี่ครับ นี่ครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับนี่ รวงใหญ่รวงยาวนะครับนี่ ตัวนี้เป็นข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับ เป็นข้าวนาปีนะครับ นี่ครับ ล้มหมดเลยนะครับไม่มีว่าของใครจะไม่ล้มนะครับ ก็ไม่ได้มาหลายวันนะครับฝั่งนี้นะครับ เป็นอาทิตย์นะครับเพราะว่า น้ำท่วมนะครับพายุเข้าครับ พายุเข้าก็เลยไม่ได้มานะครับ ก็ต้องรอให้น้ำแห้งนะครับ สภาพของต้นข้าวตอนนี้ก็ออกรวงหมดทุกต้นแล้วนะครับ ก็ รอข้าวสุกนะครับก็จะได้ทำการเก็บเกี่ยวต่อไปนะครับ สำหรับน้ำตอนนี้ก็เริ่มลดลงแล้วนะครับ ถ้าไม่มีฝนมาอีกนะครับก็ หวังว่าก็คงจะแห้งนะครับ นี่ครับ นี่ครับน้ำนะครับ ก็ลดลงไปเยอะนะครับ เดี๋ยวพาเดินชมฝั่งทางนาดอนบ้างนะครับนนครับ ฝั่งโน้นนะครับนน นี่ครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับนี่ เมล็ดเต็งใสเลยนะครับนี่ นี่นอนราบเลยนะครับ ตรงกลางนะครับ นี่ครับ นี่ เมล็ดใสนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งนานอนบ้างครับโน่นครับ นี่ครับผม วันนี้จะเป็นฝั่งนาดอนนะครับ ก็เริ่มที่จะเหลืองๆแล้วนะครับนี่ เริ่มที่จะสุกแล้วนะครับ นี่ครับ อาจจะได้ยินเสียงลมบ้างนะครับก็ต้องขออภัยนะครับ นี่ครับฝั่งนาดอนนะครับ นี่ครับก็ล้มตรงนี้นะครับล้มอยู่หน่อยนึงนะครับนี่ นี่เหมือนเจ้านี้นะครับเจ้านี้ล้มทั้งทั้งแปลงเลยนะครับ นี่ครับ แถมยังมีน้ำนะครับ นี่ครับ มีน้ำด้วยนะครับ นี่ ล้มทั้งแปลงเลยนะครับเจ้านี้นะครับ เจ้าติดกันนะครับติดกันกับของผมนะครับ นี่ครับของผมก็จะล้มอยู่ส่วนนี้หน่อยนึงนะครับ ตัวนี้เป็นนาดอนนะครับ นาดอน ก็มีเหลืองมีเขียวครับปะปนกันนะครับ เมล็ดเต็งใสมากเลยนะครับนี่ สวยนะครับ เริ่มที่จะสุกแล้วนะครับนาดอนนะครับ ครับผมขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็ พาทุกท่านนะครับ มาสำรวจแปลงนาเช่นเคยนะครับ ก็ฝั่งที่ทำนาปีนาปรังได้นะครับก็ ตอนนี้ต้นข้าวก็เริ่มจะสุกแล้วนะครับ สำหรับฝั่งนี้นะครับฝั่งนาดอนนะครับก็เริ่มจะเหลืองๆแล้วนะครับ นี่ครับ บางต้นก็เหลืองแล้วนะครับ บางต้นก็ยังเขียวอยู่นะครับ ก็ปะปนกันไปนะครับ แต่โดยภาพรวมก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็รอแต่เก็บเกี่ยวอย่างเดียวนะครับ ครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม พร้อมทั้งกดกระดิ่งนะครับเพื่อการแจ้งเตือนนะครับ แล้วพบกับผมใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ